ผู้ผู้ถูกจับนำไป เพื่อค้นหาตัวผู้ค้าอีกรายหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวการหลัก หลังจากที่จับยาบ้าและไอซ์ได้นะฮะ วันนี้มีพนักงาน อบต.แห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับโดนจับด้วยนะฮะ หลังจากที่เราล่อซื้อยาบ้า นะครับส่งมอบยาบ้าให้เราได้ จำนวนห้าเม็ดพร้อมกับเงินสดอีกสองร้อยบาทที่เป็นที่ถ่ายเอาไว้แล้วนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังขยายผล ครับเพื่อดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิด นี่ไง หรือเปล่านั่นน่ะซองน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน อืม เนี่ยเจอแล้วครับซองสีน้ำเงิน นี่ไง หรือเปล่านั่นน่ะซองน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน อืม เนี่ยเจอแล้วครับซองสีน้ำเงิน มันก็อยู่ใกล้กันเนี่ย นะอยู่ใกล้ๆกันแต่มันปกปิดกันไว้อ่า โอ้โหพี่สาวมันก็ไม่บอกเลยนะ
หลังสีฟ้านี้นะ หลังหลังสีฟ้านี้นะ แบงค์ อ้อมที่นี่